ครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องปู่เยี่ยมพารวยนะฮะ แอดมินปู่เยี่ยมพารวยแอดมินคนเดิมนะครับ วันนี้นั่งเปถ่ายทำนะกลางทุ่งนาตอนเย็นๆ เช้าวันฝนตกเที่ยงก็ตก ตอนเย็นถึงไม่มีฝนนะก็เลยมาถ่ายทำนะ 17 นาฬิกาแล้วล่ะ นะครับ วันนี้ปู่เยี่ยมก็เข้าอำเภอแล้วครับ ไป หาเซียนใหญ่นะเซียนใหญ่นี่คือลูกศิษย์ปู่เนานะ องค์ต้นๆเลยเซียนหลองนะครับพ่อหลองอำเภอเพ็ญ อายุแกเท่าไหร่แล้วครับ84 ปีแล้วครับแต่ว่ายังสามารถคำนวณตัวเลขนี่ชัดเป้งเลยนะ งวดที่แล้วแกวางตัวเลขที่83นะบนล่างเอาเลยแกว่านะเอ้ยยังทำกระตังเข้ากระเป๋าได้อีกนะผมก็ยัง เงือดแกอยู่เหมือนกันนะเก่งจริงๆนะพ่อหลอง นะ84 ปีแล้วเดี๋ยวนี้ก็ไม่ขับสามล้อแล้วอยู่บ้านคำนวณนะ แต่ละวันก็มีหลายองค์ไปหาท่านแหละครับ พระก็มีโยมก็มีนะ ก็ไปเอาขอตัวเลขสวยๆจากแกนั่นแหละได้ไหมได้ไหมแกก็ไม่หวงนะให้ไปนะครับผม นอกจากไปหาพ่อหลองแล้วก็ไปเยี่ยมแม่เล็กนะแม่เล็กขายแผงลอตเตอรี่นะ ปู่เยี่ยมก็ไม่ได้ติดไม้ติดมือมานะ แต่ก็มีมาอยู่นะ ในตัวเลข ที่ สวยๆนะครับผม แต่ว่าเราก็มาชมกันก่อนนะว่า งวดนี้แม่เล็กให้วิ่งตัวไหน งวดที่แล้ววิ่ง7 กับ 8นะปู่เยี่ยมจับรหัส369ให้ ชนกันที่83เข้าล่างเป้งๆนะปู่เยี่ยมก็บอกว่าเอ้ย83เนี่ยมันมาบนแล้วมันจะมาล่างอีกได้เหรอนะมันทำไมจะมาอีก มาบ่อยแล้วเกิน ไม่ชอบหน้ามันนะมันมาบ่อย83ป้าก็ว่ามันมาจริงๆอ้าวชมครับผม แล้วเราตามมาชมงวดที่แล้วก่อนนะ นี่นะนี่นะ ปู่เยี่ยมจับอย่างไรครับตามชมนะนี่นะเลขแม่เล็กลอตเตอรี่นะฮะขายลอตเตอรี่นะ1 กันยา 65นะวิ่งที่7 กับ 8รหัส369นะจับที่ตัวไหนฮะ3697จับได้ที่70 71 72 73 8นะเราก็จับที่81 82 83 84นะฮะ เรามาฝั่งนี้ฝั่งนี้จับเหมือนกันฮะแต่ใช้รหัส741จับนะฮะ78จับด้วยโค้ด741 369เนี่ยมันเดินขึ้นนอนแล้วฮะเลขจะเดินทางไปข้างหน้าอย่างเดียว741เนี่ยมันเดินลงนอนแล้วฮะถอยหลังอย่างเดียวลงอย่างเดียวนะ เอา7ก็ได้ที่74หาใครไม่เข้าใจตรงนี้7ก็เดินไป7แต้มนั่นเองก็เป็น14ก็เขียน74นะมันเข้าคู่กันอัตโนมัตินะครับผม 74แล้วก็73แล้วก็72 71 8ก็ได้ที่85มันถอยหลังครับ84 83 82เราจับตัวเลขในที่ครอบไว้เนี่ย มานะฮะ71 72 71 83 82 72 73 83 84นะ หลัก8นะ83 84 83 82นะชนกันที่83นะ เจ้าทั้งหมดก็ได้นะ แต่เราให้มันชนกันเนี่ยเพื่อหาพระเอกของมันนะ ปรากฏว่าพระเอกก็เข้าที่83ปั้งนะเข้าเลขล่างนะ ในงวดที่ผ่านมานะ เข้าตัวไหนครับเลขล่าง3 3 2กับ83นะเลขล่าง เห็นไหมเห็นไหม นะเพราะว่าเลขวิ่ง7กับ8นะ อ้าว เลขวิ่งตัวนี้มาจากไหนครับผมมาจากแม่เล็กนะมาจากไหนนะมาจากหลวงพ่อนะ หลวงพ่อท่านเป็นพระธุดงค์นะที่อยู่ตามป่าตามเขา นะแม่เล็กไปขายลอตเตอรี่นะก็ไปเจอระหว่างทางก็รับขึ้นรถแล้วครับ ให้เบอร์โทรกันไว้นะวันดีคืนดีท่านก็โทรมา ติดต่อหอหมกกันมาเนี่ยโอ้ยจะเป็น10 ปีแล้วครับฉะนั้นแม่เล็กบอกตัวไหนออกตัวนั้นนะ แต่บอกแค่เลขวิ่งนะฮะ หลวงพ่อให้แค่เลขวิ่งไม่บอกประกบคู่ ปู่เยี่ยมก็เลยมาหาวิธีการว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะฮะก็เลยเอามาจับรหัสลองดูนะปรากฏว่า มันก็เข้าดีนะ เข้าชนกันดีเอาอย่างเช่นงวดนี้งวดนี้งวดนี้ตามดูนะ งวดวันที่1 สิงหาคม 2565นะวิ่งที่0กับ1นะ ปู่เยี่ยมจับรหัส369กับ741นะชนกันที่1441นะเลขล่าง เข้าที่14เลขบนเข้าที่594นะฮะเข้าเลขล่างนะนี่นะนี่นะ นี่รหัสไม่เล็กแต่ สำเนาทางอื่นนะมีไหม594 16 สิงหา 2565นะ งวดที่ออก583นะ583กับ42นะ เลขล่างออก42นะงวดนี้ นะ ให้ เลขวิ่งมาที่5กับ6นะนี่เห็นไหม5กับ6นะฮะ แต่จับแล้วก็ไม่ถูกนะเพราะว่าเลขที่ออกมันไม่มี5มี6นะ อันนี้งวดที่พลาดไปก็มีนะครับผม เป็นซะอย่างนั้นนะฮะเอาเรามาตามงวดนี้นะฮะว่าจะให้ตัวไหน เลขวิ่งแม่เล็กนะงวดที่ท่านรอคอยอยู่นี้นะฮะ สำหรับงวดนี้เอามันแมนว่าอะไรอีแม่ <laughs> มันอยู่ทั้งพี่นี่อยู่ทั้งพี่ สำหรับงวดนี้นะครับผมเลขวิ่งแม่เล็กนะฮะ16 กันยา 2565นะฮะแม่เล็ก ให้ที่5กับ6นะเพิ่งบอกผมวันนี้นะฮะ5กับ6 5กับ6มาแล้วมาแล้ว5กับ6ก็จับด้วยรหัส369นะฮะจับด้วยรหัส741 369 5ก็ได้ที่58 59 50 51 6ก็ได้ที่69 60 61 62นะฮะ4ตัวครับ50 51 61 62อ้าว รหัส741นะจับได้ที่ตัวไหนครับผม ขอปากกาน้ำเงินเขียนหน่อย แล้ว6 6 6 6กับ7เป็นเท่าไหร่ครับ6กับ7ก็เป็น63แล้วครับผม มาที่63นะฮะ63ตัวนี้ถอยหลังนะ62ถอยลงมาอีก61ถอยไปอีก ตัวไหนครับ60พอดีเลยนะ ผู้เยี่ยมจะ ครอบไว้นะว่าตัวเลขจะชนกันที่ตัวไหน นะครับผม เข้าบนเข้าล่างได้นะเลขแม่เล็กนะฮะ ทางนี้50มีไหมมีชนที่50นะ50นี่นะนี่นะชนแล้วชนแล้ว61มีไหมมี นะ ชนกันสองหางนะ ทางนี้ก็มี50นะ61ทางฝั่งนี้ก็มี50 61เหมือนกัน นี่นะนี่นะ ชนกันนะครับผม เป็นซอโซ่ สนก็ได้มีความหมายตรงกันนั่นแหละชนกับสน <laughs> เลขมันซุกซนกันเหรอ ชนกันที่5061นะในงวดนี้ นี่ทางนี้ก็5061FC แฟนช่องที่รับชมนะฮะ วันที่16กันยา2565เราจะตัดสินกันว่า ตัวเลขจะมาที่5061หรือ5061นะจะมาตัวไหนครับผม5061กับ5061อ้าวเข้าเลข ปู่เยี่ยมชอบเหมือนกันนะ61นะ ทิ้งไม่ได้นะครับ50นะ61กับ50จะมาบนได้มาล่างได้นะเลขของแม่เล็กนะครับผม บางทีก็เข้าบนบางทีก็เข้าล่างไปซะอย่างนั้นนะฮะ งวดนี้ก็ถือว่าถ้าวิ่ง5กับ6ก็ เลขกูรูต่างๆให้6มาบนนี่เยอะนะฮะ6อาจจะมาล่างได้นะฮะ นะ60ก็อย่าทิ้ง61ก็อย่าทิ้งนะหยิบลอตเตอรี่กันได้นะครับผมอาจจะเข้าปังปังในงวดนี้ ในชุดเลขของแม่เล็กนะฮะ5061 5061จะปังต่อไหมครับจะเดินต่อไหมเลขของแม่เล็ก แต่ถามแม่เล็กแล้วแม่เล็กบอกว่าชอบ53ว่าอย่างนั้น5หรือว่า5335จะมาล่างนะฮะอันนี้พูดถึงความชอบนะแต่ว่าการจับรหัสเนี่ยก็ อาจจะ แตก ต่างกันออกไปนะ63ก็มีนะแต่เราไม่เอาเราเอา4ตัวท้ายเพราะว่ามันชอบเข้าตรงนั้นนะ หรือไม่ก็เอาตรงนี้ก็ได้นะนี่69นี่ก็ชอบมานะ58 69นี่นะ ตัวนี้ก็ชอบมานะในชุดล่าง58 69นะฮะ หรือจะ5960นะไปหลายตัว นะครับผม อ้าว มืดแล้วมืดแล้ว แอดมินปู่เยี่ยมพารวยอำลาพาจากนะครับ FC แฟนช่องชอบตัวไหนในเลขของแม่เล็ก เม้นรัวๆมาเลย งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้หลายคนเห็นนะ83ไม่ได้เอาค่าเห็นอยู่ค่า83 84เห็นเลยเลขแค่ตัวเดียวสองหางบางคนก็มันมาแล้วจะมาอีกเหรอค่าไม่เอาค่านะ ก็เลยผ่านไปเฉยนะ แต่บางคนก็ได้นะนิดหน่อยกันไป นะครับอ้าวกดเม้นกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามปู่เยี่ยมไว้นะรอดูคลิปดีๆปู่เยี่ยมจะตามคลิปของลูกศิษย์เอกของปู่เนา ก็คือพ่อหลองเนี่ยมาให้สูตรเด็ดอีกนะ ว่า พ่อหลองให้เม็ดเดียวนี่มันเข้าได้ยังไงนะเม็ดเดียว เก่งยังเลยนะเม็ดเดียวให้เม็ดเดียวพ่อหลองนะ เพราะว่า สูตรมันพาไปนะฮะแม่น ชัดเจนแม่นยำชัดเจนเหมือนตาเห็นนะพ่อหลอง นะครับปู่เยี่ยมก็ เชิญพ่อหลองลงในช่อง YouTube มา4 ปีแล้วแหละเดี๋ยวนี้ก็ยังลงต่อเนื่องนะ ใครที่เห็นคลิปพ่อหลองแล้วเนี่ยก็โอ้ ทำสตังค์มากมายเหมือนกันนะอ่ะอำลาพาจากครับมีไม่อดหมดไม่มีก็แล้วกัน นะฮะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว12 นาทีหมดเวลาครับผมปู่เยี่ยมโมมากเกินไป เอาเงินเต็มกระเป๋าทุกท่านนะครับเก็บลอตเตอรี่ออกจากแผงกันแล้วกันนะฮะ ในชุดนี้ในชุดนี้นะ ไปแล้ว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 นะครับผม